สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์ นายแพทย์ธนาคมสุขเจริญจาก Doctor Story นะครับสำหรับคำถามที่ว่าเราควรจะทำ Shock Wave หรือว่าควรจะทำ พี อาร์ พี นะครับ คือจริงๆแล้ว Shock Wave เนี่ยเป็นการรักษาพื้นฐานสำหรับคนที่มีปัญหามาจากหลอดด้านหลอดเลือดเป็นสำคัญนะครับ แต่ว่าหมอจะแบ่งอย่างนี้ครับ คือถ้าคนไข้เนี่ยมาทำแบบประเมินอาการ หรือว่าประเมินแล้วอาการอยู่ในช่วงเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยการทำ Shock Wave อย่างเดียวอาจจะเพียงพอครับ แต่สำหรับคนที่มีอาการปานกลางไปถึงหนักเนี่ยหมออาจจะแนะนำให้ทำ Shock Wave ควบคู่กันไปกับ พี อาร์ พี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาให้ดีขึ้นครับสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ